เริ่มจากบทสนทนาสั้นๆว่า ฝนหยุดแล้วไปไหนกันดี จึงทำให้เกิดทริปนี้ครับ
วันนี้เราจะทำคอนเทนต์ ผมกับพี่ไก่ ไปไหนไม่รู้ ไปดูกันข้างหน้าครับผม บรรยากาศตอนนี้คือฝนเพิ่งตก แล้วมันก็จะตกอีกหรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่ที่แน่ๆคือเดินทางครับ โอเค go go go
มันก็เหมือนทุกครั้งที่ผมกับพี่ไก่มักจะคุยกันเสมอว่า ปิดเทอมนี้มันน่าเบื่อจริงๆเลย ไปไหนก็ไม่ได้ เพราะโควิดแท้ๆ แต่ผมกับพี่ไก่เนี่ยนะ มีคำพูดที่ว่าอยากไปต้องได้ไป ก็เลยเนี่ยครับ เราก็ไปกัน แม้ฝนจะตกมาบ้าง แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาและอุปสรรคในการที่เราจะเดินทางกับการเดินทางที่ไม่มีการวางแผนไว้ก่อน ไม่นานนักนะครับ เราก็ต้องแวะที่ปั๊มน้ำมัน เพราะอย่างน้อย play safe ไว้ก่อนดีกว่าครับ
เราก็แวะเติมน้ำมันกันก่อนครับ แดดออกแล้วครับผม เหมาะกับการเที่ยว เท่าไหร่ครับพี่ โอ้โห อ่ะหกสิบบาท เที่ยวทั่วไทย สบายใจ ไป เดินทางต่อครับ แดดออกแล้ว โห ฟ้ากระจ่างใส ไป go go ไปข้างในข้างในไปเอาไปเอาไปแล้ว อาทิตย์ครับอาทิตย์ <laughs>
ไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับผมกับพี่ไก่เลยครับ ที่จะเดินทางมาแบบนี้ ไม่มีแผนการ ไม่มีเส้นทางที่ชัดเจน เนื่องจากโควิดเนี่ยนะมันไปไหนไม่ได้ พี่ไก่ก็เลยบอกว่า งั้นเราไปนาตองดีกว่า ไปดูบรรยากาศที่นาตอง พี่เขาอยากไปมานานแล้ว เส้นทางที่ไปนั้นเนี่ยสวยงามร่มรื่น แล้วก็เป็นเส้นทางที่คนที่ชอบปั่นจักรยานเนี่ยชอบเหลือเกินครับที่จะปั่นขึ้นมาบนเส้นทางแห่งนี้ ระยะทางนั้นก็ไม่ไกลเลยครับผ่านจากน้ำตกเชิงทองขึ้นไป อีกประมาณไม่กี่สิบกิโลเมตรก็น่าจะถึงแล้วล่ะ สัญลักษณ์ก็คือเป็นรูปเต่าปูลูฮะ เป็นเต่าที่มีเอกลักษณ์เฉพาะนั่นก็คือมีหางที่ยาวมากครับ นี่แหละฮะเต่าปูลู จากบริเวณปากทางรูปปั้นเต่าปูลูก็เข้ามาอีกประมาณแปดกิโลเมตรครับ เส้นทางที่เข้านาตองนั้นเนี่ยมีความคับแคบฮะ แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะผมสองคนเนี่ยแว้นมาครับ เราสองคนชอบแว้นมากกว่าเพราะอะไรครับทั้งสะดวกและรวดเร็วนั่นเอง อาจจะมีบางช่วงครับของถนนเส้นนี้ ที่ต้องแบบว่า adventure นิดนึงครับ เป็นโคลน ก็ต้องมีเลอะกันบ้างแหละ ไหนๆก็มากันแล้ว หลังจากผ่านเส้นทางที่คับแคบก็ต้องใช้ความสามารถพิเศษนิดนึงในการขับขี่ เราก็เข้าสู่บ้านนาตองครับ จุดเด่นของบ้านนาตองก็คือมีความเงียบสงบมีความเป็นธรรมชาติสูงมากครับเป็นแหล่งต้นน้ำต้นป่าแล้วที่สำคัญก็คือทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยชอบมาเหลือเกินครับที่จะได้มาสัมผัสธรรมชาติกับที่บ้านนาตอง
เอ่อ
พักสักนิด
ถึงไหนแล้วครับ
ตอนนี้ถึงที่วัด นาตองนะครับ
นาตองครับ
ครับ
อือหือ
ถ้าจากวัดนาตองถ้าจำไม่ผิดเราจะขึ้นไปทางนี้ได้อีกนะ ขึ้นไปทางหลังวัดเนี่ย เอ้ยหน้าวัดสิ
ดูวิวเหรอ
จะมีถ้ำอยู่
ไอ้ยา
ถ้ำมนุษย์หิน
โอ้โหแว้นมาครับนี่
ถ้ำมนุษย์หินนะ
สุด พักก่อนครับพักก่อน
พักแป๊บ ปลาเยอะมาก
ถึงแล้วครับ
เรามาตกปลาอยู่ฝั่งนู้น
บรรยากาศอย่างดี นี่แบบว่าบ้านๆเลยครับมาวันนี้
มีปลาคาร์ฟด้วย
ยอด
เมื่อมาถึงแล้วเราก็ได้นั่งพักกันที่ศาลาริมน้ำ และอีกแล้วครับพี่ไก่ก็ชอบเหลือเกิน ชวนที่จะให้ดูโปรแกรมต่อไปว่าอยากจะไปที่ไหน ก็เป็นความสุขของพี่เขาแหละครับ ผมก็สนุกไปกับเขาด้วยกับการที่เขาเลือกที่เที่ยวได้ตลอดเวลาเหลือเชื่อเลยครับ ก็ด้วยคำว่าอยากไปต้องได้ไปนี่แหละผมก็เลยติดนิสัยมากับเขาด้วย แต่ก็นั่นแหละครับยังดีกว่าอยู่เฉยๆยังดีกว่าอยู่เปล่าๆ การเที่ยวคนเดียวบางครั้งมันก็ดีครับแต่บางทีเนี่ย เราก็ต้องมีคนที่มากประสบการณ์ในการเที่ยวไปกับเราด้วย ยิ่งไปกับพี่ไก่แล้วแล้วก็ หายห่วงครับเพราะว่าเป็นมนุษย์ที่ชอบเหลือเกินฮะกับการ adventure ผมเองก็คอยที่จะได้ผลประโยชน์ตรงนี้ไปด้วย ก็เพราะประสบการณ์ที่พี่เขามีนี่แหละ ทำให้ผมเนี่ยเริ่มเดินทางคนเดียวได้ ก็ไม่ได้ดราม่านะครับ ตั้งแต่ครั้งก่อนที่อกหักและผิดหวังจากความรัก ผมเอง ก็ใช้เวลาเป็นส่วนใหญ่ในการเที่ยว แล้วที่สำคัญก็คือ พี่เขาก็สอนแหละครับ ว่าเที่ยวยังไงไปยังไงทำยังไง จนกระทั่งผมสามารถออกเที่ยวคนเดียวได้ สำหรับบ้านนาตองนี้ ก็ด้วยความเป็นธรรมชาติตามที่ผมได้บอกไว้ครับ มากี่ครั้งกี่ครั้ง ก็มีความประทับใจ ทั้งป่าทั้งต้นไม้ทั้งลำธาร น้ำนี่ใสจนเห็นตัวปลาเลยครับ อีกอย่างก็คือตามใจพี่เขาหน่อย พี่เขาอยากมาตั้งนานแล้ว เราก็เปลี่ยนบรรยากาศการนั่งไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็นั่งฝั่งนู้น เดี๋ยวก็ย้ายมานั่งฝั่งนี้ ก็คุยกันไปครับ ถึงเรื่องโควิด ทำให้เราเนี่ยนะ ต้องอยู่กันแบบนี้แหละ Stay safe stay home แต่จะให้เราอยู่บ้านตลอดเวลา มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ แต่อย่างที่บอกฮะ อย่างน้อยที่สุดแล้วเนี่ย เราก็ได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ห่างไกลจากโควิด ได้สูดอากาศบริสุทธิ์กันบ้างก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ มาถึงทั้งทีก็ต้องเดินให้ทั่วๆครับ ไม่นานนักเราก็มาที่แอ่งน้ำแห่งหนึ่งฮะ นี่แหละครับ ความสวยงามและความเย็นสบาย
ได้กี่ตัว อ๋อ โอเค ตกนานก็ นานแล้ว ได้สองตัว อ๋อ อ่ะ ตกต่อไป น้ำนี่มันเล่นได้กันนี่ เล่นได้เหรอ
เดินได้กับเดินนี่คราวที่แล้วนี่ก็มาเดินในน้ำนี่ละ รู้หรอก
โอ้
น้ำในลำธารนี้ใสและเย็นมากๆเลยครับ นี่ถ้าเตรียมตัวมาดีๆแล้วแล้วก็ ป่านนี้ผมคงได้ลงเล่นน้ำไปแล้วล่ะครับ แต่อีกคนหนึ่งนี่สิ สงสัยจะอยากช่วยคุณยายตกปลาซะแล้ว ก็ดูสิครับ สนอกสนใจเหลือเกินในการตกปลาของยายเขา ก็คงจะชอบของพี่เขาแหละนะฮะ เล่นยืนไม่ห่างเลย ลุ้นตลอด ผมก็คอยลุ้นไปกับเขาด้วย แต่สำหรับตัวผมเองต้องบอกเลยครับ ผมเนี่ยโง่มากฮะเรื่องของการใช้ชีวิตในป่า ตกปลาก็ไม่เป็น จุดไฟก็ไม่ได้ แต่ก็ชอบเหลือเกินครับ ชอบเที่ยวป่าเที่ยวเขา ชอบดูต้นไม้ชอบดูลำธาร ก็คนมันชอบ จะให้ทำยังไง ใช่ไหมฮะ เราก็ได้ใช้เวลาแบบว่าโอ้โห นานเลยครับ ก็ถึงเวลาที่จะกลับฮะ ไว้มาอีกนะครับ สำหรับนาตอง ไม่ไกลครับ แค่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรเองจากตัวเมือง คิดถึงที่ไหน อยากไปต้องได้ไปครับ แล้วนี่แหละครับ My Way on Holiday